สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก Regent Home Car นะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตแสดงความยินดีกับลูกค้า วี ไอ พี นะคะ ทั้งสองท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
คุณอนบและครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาออกรถกับทางโชว์รูม Regent Home Car ค่ะ ปุ้ยอยากให้ทั้งสองท่านนะคะ ฝากความประทับใจที่มีต่อการซื้อรถที่ Regent Home Car สักนิดนึงค่ะ
แล้วก็ จากที่ได้ดู รถนะครับจากหลายๆที่มาแล้วก็ดูจากทางสื่อทาง Facebook นะครับ ก็ได้มาเจอที่ Regent Home Car นี้ก็ได้เข้ามาสัมผัสดูรถนะครับซึ่งก็มีรถมากมายหลายอย่าง ก็อยากดูเป็นรถกระบะสี่ประตูนะครับซึ่งก็ได้มาเห็นโฉม นิสสันคันนี้นะครับแล้วรู้สึก ประทับใจ ในสภาพของรถนะครับที่จะขายก็เลยตัดสินใจซื้อรถที่นี่ซึ่งดูแล้วภาพรวม จากคันอื่นก็รถที่นี่สภาพดีสวยงามมากนะครับ แล้วก็น้องที่เป็นเซลล์ก็ให้การแนะนำที่ดีรู้สึกประทับใจก็เลยเลือกออกรถที่นี่ครับ